สวัสดีครับ พบกันในเราครับกับลูกอีสาน Channel ครับมื้อนี้ สิพามาเบิ่งนะครับ กับดักแมลงวันนะครับพี่น้อง นี่นะครับกับดักแมลงวันจากขวดพลาสติกเนาะครับเนาะ นี่นะครับก็มี ขวดพลาสติกนะครับใส่2ขวดนะครับ มันก็จะเข้าหมองนี้เนาะครับเนาะมันก็จะบินเข้า มันจะบินเข้านี้เนาะครับมันก็จะเข้าไป นี่ครับ สิ่งเขาก็เอาเหยื่อล่อเข้าไปข้างในนะครับเขาก็เจาะหูนะครับเนาะ เจาะหูเจาะหูเจาะหูเพื่อให้กลิ่นมันออกนะครับ แมงวัน นะครับบ้านผู้ใดแมงวันหลายนะครับก็ลองเบิ่ง นะครับอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่แหละครับ นี่แหละครับ เห็ดแบบง่ายๆครับ แมงวันนี่ มันสี แผ่นะครับแผ่เกี่ยวกับเนื้องัวนะครับ พวกนี้ มันได้กินเนื้องัวไปได้ครับ มาหลายคักครับ แมลงวัน นะครับ นี่นะครับเขาก็เห็ดช่อง เห็ดช่องเข้าไปนะครับพี่น้อง เนาะ กับดักแมลงวันนะครับ พี่น้องกับพ่อ สิเฮ็ดเป็นอยู่มั้งนะครับ เขาก็ตัดเอาปากขวดนะครับ นี่นะครับ เขาก็ตัดขวด นะครับขวดอันนี้เขาก็ตัด เอาปากเนาะครับเนาะ ตัดเอาบริเวณนี้นะครับเราก็กลับหัวแค่นั้นเอง กลับหัวใส่แค่นั้นเอง นะครับ ก็ได้ผลนะครับเป็นที่น่าพอใจ นะครับอันนี้เพิ่งตั้งไว้บ่โดนนะครับ ตั้งไว้ประมาณ10 นาทีนะครับ พวกนี้มันแผ่นะครับ พวกนี้มันแผ่ เอา พวกเครื่องในงัวแห้งดีครับหล่อมัน นะครับเนาะ นี่นะครับ เครื่อง กับดักแมลงวันนะครับ ตัวให้ลายมันเลยกันคือเก่าครับ มาเลยนะครับ หลายแห้งครับ นี่แหละครับพี่น้อง เอาชัดๆเนาะครับเนาะ กับดักแมลงวัน นะครับ ลองเบิ่งนะครับ บ้านใดมีแมลงวันหลาย นะครับก็ลองวางไว้เบิ่ง นะครับ ได้ผล เกินคาดนะครับ ครับ สิ่งประดิษฐ์เล็กๆน้อยๆครับ เราบ่ต้องไปใส่สารเคมีนะครับเป็นกาวเป็นหยังซี้นะครับ มันก็ลางเทื่อก็บ่ปลอดภัยต่อเฮานำนะครับเนาะ เครื่องดัก แมลงวันนะครับ นี่ครับพี่น้อง หลายแฮง ครับเบิ่งเอาติล่ะ นี่แหละครับ พี่น้องนาซิดได้อยู่มั้งครับเนาะ กับดักแมลงวันนะครับ ครับก็เฮ็ดบ่ยากเนาะครับเนาะ นี่สิดักมันไว้ดีแหละ ครับ ก็เป็น ทิปเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะ จังได้ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตาม นะครับการรับชม นะครับ สำหรับ มื้อนี้นะครับ ก็น่าสิพอแค่นี้นะครับเป็นคลิป ทิปเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ